จิตสุดท้าย ผู้ชี้ทางหลังความตาย ในเส้นทางชีวิตของมนุษย์ เรามักใช้เวลาไปกับการทำงาน การแสวงหาความสุข การสะสมสิ่งของ และการดิ้นรนเพื่อสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักลืมคิด และพยายามไม่อยากนึกถึงเลย คือความตาย ความจริงที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความตายมิใช่สิ่งน่ากลัวที่สุด แต่สิ่งที่ควรกลัวคือ จิตที่เศร้าหมองในวาระสุดท้าย เพราะจิตดวงนั้นจะเป็นประตูชี้ชะตาว่าเราจะไปต่อในเส้นทางใดหลังความตาย จิตสุดท้ายคืออะไร จิตสุดท้ายหรือที่พระอรรถกถาจารย์เรียกว่าจุติจิต คือจิตดวงสุดท้ายที่ดับจากร่างนี้ก่อนที่ชีวิตจะสิ้นสุดลง ซึ่งทันทีที่จิตนั้นดับก็จะมีจิตดวงใหม่เกิดขึ้นต่อทันทีในภพภูมิที่สอดคล้องกับสภาวะของจิตดวงสุดท้ายนั้น เปรียบเหมือนเปลวไฟจากตะเกียงหนึ่งส่งต่อไปยังตะเกียงอีกดวง เมื่อเชื้อพร้อม ไฟก็ลุกขึ้นโดยไม่ขาดตอนฉันใด ชีวิตใหม่ก็สืบต่อจากจิตดวงเก่าโดยไม่มีตัวตนถาวรฉันนั้น จิตดวงสุดท้ายจึงเปรียบเสมือนผู้ชี้ทางว่าเราจะไปสู่สุคติหรือทุคติ ไปเกิดในโลกที่สูงขึ้นหรือต่ำลง อยู่กับแสงสว่างหรือจมอยู่ในความมืด ทำไมจิตสุดท้ายจึงสำคัญนัก เพราะในยามใกล้ตาย ร่างกายอ่อนแรง ลมหายใจรวยริน แต่จิตยังคงเคลื่อนไหว หากจิตเต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง ความเศร้าหมอง ความคิดเหล่านั้นจะเผาลนใจ ทำให้จิตตกต่ำและนำไปสู่การเกิดที่ไม่พึงปรารถนา แต่หากในวาระสุดท้าย จิตเต็มไปด้วยสติ ความสงบ ความเมตตา ศรัทธาในพระรัตนตรัย จิตนั้นย่อมผ่องใส ดึงดูดให้ไปสู่สุคติภพ โลกที่เต็มไปด้วยความสุขสงบ หลายคนมักคิดถึงการสิ้นสุดของร่างกาย การหยุดหายใจ หัวใจหยุดเต้น แต่ในทางพระพุทธศาสนา ความตายแท้จริงแล้วหมายถึงการดับไปของจิตดวงสุดท้าย จุติจิต และการเกิดขึ้นของจิตใหม่ ปฏิสนธิจิตในภพภูมิต่อไป ดังนั้นสิ่งที่จะกำหนดว่าเราจะไปต่อในโลกหน้าอย่างไร ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่บ้าน รถ หรือสิ่งที่สะสมไว้ทั้งหมด แต่คือสภาพของจิตสุดท้ายก่อนตาย จิตสุดท้ายเป็นเหมือนบานประตูสู่โลกใหม่ พระพุทธองค์ตรัสว่าทุกชีวิตเมื่อสิ้นลมหายใจแล้ว ย่อมไปเกิดใหม่ตามแรงกรรมที่สั่งสมมา แต่สิ่งที่เปิดทางหรือชี้ทิศทางให้กรรมใดแสดงผล ก็คือจิตสุดท้าย ถ้าจิตสุดท้ายเศร้าหมอง เต็มไปด้วยความโกรธ ความกลัว ความยึดติด จะเปิดทางให้กรรมชั่วที่เคยทำมาส่งผลทันทีนำไปสู่ภพภูมิที่ต่ำ ถ้าจิตสุดท้ายผ่องใส เต็มไปด้วยเมตตาศรัทธา ความสงบ จะเปิดทางให้กรรมดีที่เคยทำมาส่งผลนำไปสู่สุคติ เปรียบได้กับเมล็ดพืชมากมายในยุ้งฉาง แต่เมล็ดไหนจะถูกเลือกไปเพาะ ขึ้นอยู่กับมือที่หยิบออกมาในวินาทีสุดท้าย จิตสุดท้ายก็คือ มือที่หยิบเมล็ดกรรมไปเพาะในโลกใหม่ จิตสุดท้ายเป็นภาพสะท้อนชีวิตทั้งชีวิต ในวาระใกล้ตาย ร่างกายอ่อนแรง แต่จิตจะวิ่งไปหาสิ่งที่คุ้นเคยที่สุด ถ้าคุ้นเคยกับการโกรธง่าย จิตก็จะโกรธ ถ้าคุ้นเคยกับการโลภอยากได้ จิตก็จะดิ้นรนไม่ยอมปล่อย ถ้าคุ้นเคยกับการมีสติภาวนา จิตก็จะตั้งมั่น สงบและสว่างไสว เพราะฉะนั้นจิตสุดท้ายจึงไม่ใช่สิ่งที่เราจะบังคับได้ในวินาทีสุดท้าย แต่เป็นสิ่งที่สะท้อนผลรวมของการฝึกจิตมาตลอดชีวิต เหมือนกับนักดนตรีที่ซ้อมมาทั้งชีวิต พอขึ้นเวทีไม่ต้องคิดมาก มือก็จะบรรเลงได้เองตามที่เคยฝึกไว้ ฉันใดก็ฉันนั้น จิตสุดท้ายก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เราฝึกมา จิตสุดท้ายมีพลังมากกว่าจิตดวงอื่นๆ ในพระอภิธรรมกล่าวว่า จิตดวงสุดท้ายมีอำนาจในการชี้ขาดเส้นทางแห่งภพภูมิ เพราะเป็นจิตที่สืบต่อไปสู่ปฏิสนธิจิตในภพใหม่โดยตรง เปรียบเสมือนการสอบปลายภาค ต่อให้ระหว่างปีเรียนมาบ้างไม่เรียนบ้าง แต่ผลการสอบสุดท้ายก็จะเป็นตัวตัดสินว่าผ่านหรือไม่ผ่าน อย่างไรก็ตาม การสอบปลายภาคจะง่ายหรือยาก ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราฝึกฝนและเตรียมตัวมาตลอดปีหรือไม่ ดังนั้นจิตสุดท้ายจึงเป็นเหมือนผลสอบชีวิตที่ไม่มีใครสามารถโกงหรือหนีได้ จิตสุดท้ายจะเห็นนิมิตที่ชี้ทาง เมื่อใกล้สิ้นชีวิตมักจะปรากฏสิ่งที่เรียกว่านิมิต เช่น ภาพของกรรมที่เคยทำ สัญลักษณ์ของกรรม หรือแม้กระทั่งภาพของภพภูมิจะไป สิ่งเหล่านี้จะผุดขึ้นมาตามกระแสของจิต และดึงดูดให้จิตสุดท้ายโน้มเอียงไปในทิศทางนั้น เหมือนเรือที่ถูกกระแสน้ำพัดไป จึงสำคัญว่าในเวลานั้นจิตมีความผ่องใสพอที่จะเลือกทางที่ดีหรือไม่ จิตสุดท้ายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ในนาทีสุดท้าย หลายคนอาจคิดว่าค่อยทำดีตอนแก่ได้ หรือพอใกล้ตายจะนึกถึงพระพุทธเจ้า แต่ความจริงไม่ง่ายเลย เพราะจิตสุดท้ายจะไหลไปตามนิสัยและความคุ้นเคยที่ฝึกมาทั้งชีวิต ถ้าเคยชินกับความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตก็จะวิ่งไปหาอารมณ์เหล่านั้น ถ้าเคยชินกับสติ สมาธิ ความดี ความเมตตา จิตก็จะวิ่งไปหาความสงบและความสว่าง นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า การไม่ประมาทคือธรรมอันเลิศของผู้มีชีวิตอยู่ จิตสุดท้ายสำคัญนัก เพราะว่าเป็นบานประตูสู่ภพภูมิใหม่ เป็นภาพสะท้อนชีวิตทั้งชีวิต เป็นตัวชี้ขาดเส้นทางหลังความตาย เป็นสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขในวินาทีสุดท้ายได้ ถ้าไม่ได้ฝึกมาตลอด ผู้มีปัญญาจึงไม่ประมาท ใช้ชีวิตทุกวันเหมือนเป็นวันสุดท้าย เตรียมใจให้พร้อมอยู่เสมอ เพื่อว่าเมื่อวาระสุดท้ายมาถึง จิตนั้นจะเป็นจิตที่ผ่องใส เบิกบาน และนำพาเราไปสู่สุคติ ชีวิตทั้งชีวิตคือการเตรียมจิตสุดท้าย หลายคนอาจคิดว่าถ้ารู้ตัวว่ากำลังจะตาย ค่อยตั้งสติภาวนา ค่อยนึกถึงสิ่งดีๆ ก็คงพอแล้ว แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ เพราะจิตที่เราเคยฝึกมาเป็นประจำ จะเป็นสิ่งที่ผุดขึ้นเองโดยอัตโนมัติในวาระสุดท้าย ถ้าชีวิตนี้คุ้นชินกับความโกรธ จิตก็จะโกรธในวาระสุดท้าย ถ้าชีวิตนี้จมอยู่ในความโลภ จิตก็จะยึดติดจนวางไม่ลง ถ้าชีวิตนี้ฝึกสติ ภาวนา รู้จักปล่อยวาง จิตสุดท้ายก็จะผ่องใส เพราะวาระสุดท้ายไม่ใช่เวลาฝึก แต่เป็นเวลาสอบ และข้อสอบนี้ไม่มีการเลื่อน ไม่มีการแก้ตัว ทุกคนต้องเข้าสอบแน่นอน ในความเป็นจริงแล้ว มนุษย์เรามักใช้ชีวิตไปกับการแสวงหาความสุขชั่วคราว การทำงาน สร้างฐานะ หาความสำเร็จ หรือสะสมสิ่งของมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่เราลืมคิด คือสุดท้ายแล้ว เมื่อถึงเวลาที่ลมหายใจจะสิ้นลง สิ่งเหล่านั้นไม่มีสิ่งใดตามเราไปได้เลย มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ตามเราไปอย่างไม่เคยห่าง นั่นคือสภาพของจิต พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่า จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยจิต แม้กระทั่งความเป็นไปหลังความตาย ก็ถูกชี้นำโดยจิตสุดท้ายที่ดับจากร่างนี้ ดังนั้นหากถามว่าเราจะใช้ชีวิตเพื่ออะไร คำตอบที่แท้จริงก็คือ เพื่อเตรียมให้จิตสุดท้ายผ่องใส ทำไมจิตสุดท้ายจึงเป็นเป้าหมายของชีวิต เพราะในวาระสุดท้ายของชีวิต ร่างกายไม่ใช่ที่พึ่งอีกต่อไป บ้าน ทรัพย์สมบัติ ลูกหลานก็ไม่อาจช่วยอะไรได้ สิ่งเดียวที่ยังคงอยู่และทำงานคือจิต และจิตนั้นเองที่จะชี้ทางว่าเราจะไปต่อที่ใด ถ้าจิตสุดท้ายเศร้าหมอง เต็มไปด้วยความกลัว ความโกรธ ความยึดติด ก็เหมือนคนเดินเข้าสู่ความมืด ถ้าจิตสุดท้ายสงบ เมตตา ศรัทธา ก็เหมือนคนเดินเข้าสู่แสงสว่าง เพราะฉะนั้นชีวิตที่เหลืออยู่แต่ละวันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่คือการซ้อมเตรียมสอบครั้งสุดท้ายของชีวิต จิตสุดท้ายไม่ได้เกิดขึ้นอย่างบังเอิญ หลายคนเข้าใจว่าแค่ก่อนตายพยายามนึกถึงสิ่งดีๆ ก็พอแล้ว แต่ความจริงคือ จิตสุดท้ายไม่ใช่สิ่งที่เราจะบังคับเอาในนาทีสุดท้ายได้ เพราะขณะนั้นร่างกายอ่อนแรง สติไม่สมบูรณ์ ความเจ็บปวดรุมเร้า จิตจึงโน้มไปหาสิ่งที่คุ้นเคยที่สุด ถ้าชีวิตนี้เคยชินกับความโลภจิตก็จะดิ้นรนไม่อยากปล่อย ถ้าเคยชินกับความโกรธ จิตก็จะเร่าร้อน ถ้าเคยชินกับความสงบ ความเมตตา การภาวนา จิตก็จะโน้มเข้าสู่ความสว่างได้ง่าย ดังนั้นชีวิตทั้งชีวิตคือการฝึกจิตให้คุ้นชินกับสิ่งที่ดีงาม เพื่อให้ถึงเวลาสุดท้าย จิตจะไหลไปในทางนั้นเองโดยไม่ต้องฝืน การใช้ชีวิตแต่ละวันคือการซ้อมจิตสุดท้าย ทุกครั้งที่เราเลือกว่าจะคิด พูดหรือทำสิ่งใด เรากำลังฝึกจิตอยู่โดยไม่รู้ตัว เวลาโกรธแล้วปล่อยโกรธ เรากำลังซ้อมให้จิตสุดท้ายโกรธ เวลาโลภแล้วปล่อยโลภ เรากำลังซ้อมให้จิตสุดท้ายยึดติด เวลาให้อภัย เวลาทำบุญ เวลามีเมตตา เรากำลังซ้อมให้จิตสุดท้ายผ่องใส เหมือนนักกีฬาที่ต้องซ้อมทุกวัน ไม่ใช่รอวันแข่งแล้วค่อยลงสนาม เพราะถ้าไม่ซ้อมมาก่อน วันแข่งจริงก็ไม่มีทางทำได้ จิตสุดท้ายก็เช่นกัน มันคือผลลัพธ์ของการซ้อมมาตลอดชีวิต เตรียมจิตสุดท้ายตั้งแต่วันนี้ พระพุทธศาสนาสอนแนวทางการฝึกจิตไว้อย่างชัดเจน ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นเรื่องที่ทำได้ทุกวัน เจริญสติ ฝึกให้จิตระลึกรู้ในปัจจุบัน ไม่หลงไปตามกิเลส เมื่อชินกับการรู้เท่าทัน ทุกข์ก็เบาลง จิตก็โปร่งใส เจริญเมตตา ทำใจให้กว้างใหญ่ มีความปรารถนาดีต่อผู้อื่น เมตตาคือพลังที่ทำให้จิตอ่อนโยน เบาสบาย และผ่องใสในวาระสุดท้าย ทำบุญ รักษาศีล การทำดีเป็นการสะสมทุนแห่งจิต เวลาใกล้ตาย ความดีเหล่านี้จะปรากฏขึ้นมาเป็นนิมิต เป็นกำลังค้ำจุนให้จิตสงบ เจริญสมาธิและปัญญา ให้จิตตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวต่อความเจ็บป่วยหรือความกลัว และมองเห็นตามความจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยงไม่มีอะไรเป็นของเรา ความเข้าใจนี้จะทำให้วางใจได้แม้ในวาระสุดท้าย ความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิต หากมองอย่างลึกซึ้ง ชีวิตทั้งชีวิตของเราคือการเดินทางเพื่อเตรียมจิตสุดท้าย ไม่ใช่เพื่อการสะสมสิ่งนอกกาย แต่เพื่อฝึกจิตให้อยู่ในสภาวะที่พร้อมปล่อยวาง ถ้าใช้ชีวิตอย่างประมาท มัวเมา จิตสุดท้ายก็ยากจะสงบ ถ้าใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ฝึกใจทุกวันให้เบา ใส สงบ จิตสุดท้ายก็จะผ่องใสแน่นอน และเมื่อจิตสุดท้ายผ่องใส มันก็จะนำเราไปสู่หนทางใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสงบและความสุขแท้จริง ชีวิตทั้งชีวิตคือการเตรียมจิตสุดท้าย เพราะจิตดวงนั้นคือผู้ชี้ขาดเส้นทางหลังความตาย และจิตดวงนั้นจะเป็นเช่นไร ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตทุกวันของเรา ทุกลมหายใจไม่ใช่เพียงการมีชีวิตอยู่ แต่คือการฝึกเพื่อให้จิตสุดท้ายของเราสงบ ผ่องใส และพร้อมที่จะก้าวสู่เส้นทางใหม่อย่างไม่หวั่นไหว การฝึกเพื่อเตรียมจิตสุดท้าย พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้มีปัญญาย่อมไม่ประมาท ใช้ชีวิตทุกวันเป็นการเตรียมตัวตายให้พร้อม ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเข้าใจความจริง และการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง อัปปมาทธรรม ความไม่ประมาท เป็นทางแห่งความไม่ตาย หมายความว่า ผู้ที่ใช้ชีวิตโดยมีสติไม่ประมาท ย่อมเตรียมใจให้พร้อมอยู่เสมอ เพราะแท้จริงแล้ว ทุกวันคือการฝึกเพื่อจิตสุดท้าย เราต่างรู้ว่าจิตดวงสุดท้ายคือผู้ชี้ทางหลังความตาย ว่าจะไปสู่ความสว่างหรือความมืด ไปสู่สุคติหรือทุคติ และจิตดวงนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแบบบังเอิญ แต่เป็นผลรวมของการฝึกมาตลอดชีวิต ดังนั้นคำถามสำคัญคือ เราจะฝึกอย่างไรเพื่อให้จิตสุดท้ายผ่องใสแน่นอน ฝึกสติเพื่อให้จิตไม่หลงไหล สติคือการระลึกรู้ตัว รู้ว่ากำลังคิดอะไร กำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน การมีสติคือการฝึกให้จิตอยู่กับความจริง ไม่ถูกกิเลสพัดพา เวลาโกรธ มีสติรู้ว่าโกรธ ไม่ปล่อยให้โกรธครอบงำ เวลาอยาก มีสติรู้ว่าอยาก ไม่ปล่อยให้ความอยากลากไป เวลาเศร้า มีสติรู้ว่าเศร้า ไม่จมอยู่ในความเศร้านั้น การมีสติเป็นประจำ จะทำให้จิตคุ้นชินกับการไม่ไหลตามอารมณ์ เมื่อใกล้สิ้นลม แม้ความกลัว ความเจ็บปวดจะถาโถม แต่ถ้าจิตมีสติมันจะไม่หวั่นไหวง่าย จิตสุดท้ายก็จะผ่องใสได้ ฝึกสมาธิเพื่อให้จิตตั้งมั่น สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต เมื่อฝึกจนจิตแน่วแน่ สงบ ไม่ฟุ้งซ่าน จิตจะมีพลังมาก ไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เวลาป่วยหรือเจ็บหนัก หากจิตไม่มีสมาธิ ใจก็จะวุ่นวาย หวาดกลัว แต่ถ้ามีสมาธิ จิตจะสงบเหมือนน้ำใส ไม่หวั่นไหวแม้คลื่นพายุจะถาโถมเข้ามา สมาธิจึงเป็นเครื่องฝึกให้จิตพร้อมสำหรับวาระสุดท้าย เพราะทำให้จิตไม่สั่นไหวไปกับความเจ็บ ความตาย ฝึกเมตตาเพื่อให้จิตเบาและสว่าง เมตตาคือความปรารถนาดีต่อผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นคุณธรรมที่ทำให้ใจอ่อนโยน เบาสบาย และไม่เศร้าหมอง เวลาโกรธคนอื่นแล้วเปลี่ยนมาแผ่เมตตา จิตก็เบาทันที เวลาอิจฉาเปลี่ยนมาอนุโมทนา ยินดีกับผู้อื่น จิตก็ผ่องใส คนที่ฝึกเมตตาเสมอจะมีจิตที่เบาไม่หนัก เมื่อถึงวาระสุดท้าย ใจจะไม่ผูกเวร ไม่อาฆาต ไม่จมอยู่กับความเกลียด แต่จะสงบสว่างและพร้อมไปสู่สุคติ ฝึกศีลเพื่อคุ้มครองจิต ศีลคือการสำรวมกาย วาจา ไม่ให้ละเมิดผู้อื่น ไม่สร้างความเดือดร้อน การรักษาศีลทำให้จิตสงบ ไม่เกิดความฟุ้งซ่านเพราะความผิด ลองคิดดูว่า ถ้าใกล้ตายแล้ว ใจเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ความเสียใจจากการทำร้ายผู้อื่น จิตสุดท้ายย่อมเศร้าหมอง แต่ถ้าตลอดชีวิตเรารักษาศีลไม่เบียดเบียนใคร ความผ่องใสก็จะเป็นกำลังให้จิตสุดท้ายสงบ ฝึกทานเพื่อเปิดใจให้กว้าง ทานคือการให้ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ ข้าวปลาอาหาร หรือแม้แต่รอยยิ้ม คำพูดที่อ่อนโยน การแบ่งปันเล็กๆน้อยๆ การให้ทำให้จิตปล่อยวางความตระหนี่ เมื่อให้บ่อยๆ จิตจะคุ้นกับไม่ยึดติด เมื่อถึงเวลาต้องจากไปจริงๆ ใจจะวางได้ง่าย ไม่กอดรัดสิ่งใดจนเกิดความทุกข์ ฝึกปัญญาเพื่อเข้าใจตามความจริง เหนือสิ่งอื่นใดคือการเจริญปัญญา เห็นตามจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราของ การเข้าใจเช่นนี้ทำให้จิตไม่ดิ้นรนยึดถือ เมื่อเจ็บก็รู้ว่าเจ็บเป็นธรรมดาของกาย เมื่อแก่ก็รู้ว่าแก่เป็นธรรมดาของสังขาร เมื่อใกล้ตายก็รู้ว่าความตายเป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้มีปัญญาจะไม่กลัวความตาย แต่จะยอมรับมันอย่างสงบ เมื่อถึงวาระสุดท้าย จิตก็จะผ่องใส สงบ และพาเราไปสู่สุคติอย่างแน่นอน การฝึกเหล่านี้ต้องทำทุกวัน สิ่งสำคัญที่สุดคือ การฝึกเพื่อเตรียมจิตสุดท้าย ไม่ได้หมายถึงการรอวันใกล้ตายแล้วค่อยเริ่ม แต่ต้องทำในทุกลมหายใจ เพราะทุกวันคือการซ้อม และจิตที่เราฝึกในวันนี้ จะกลายเป็นนิสัยของจิตสุดท้ายในวันนั้น การฝึกเพื่อเตรียมจิตสุดท้าย คือการฝึกให้จิตชินกับความดี ความสงบ ความปล่อยวาง และความเข้าใจในสัจธรรม วิธีการคือ ฝึกสติเพื่อไม่หลงไปตามกิเลส ฝึกสมาธิเพื่อให้จิตมั่นคง ฝึกเมตตาเพื่อให้จิตเบาและสว่าง รักษาศีลเพื่อให้จิตบริสุทธิ์ ทำทานเพื่อฝึกการปล่อยวาง เจริญปัญญาเพื่อเข้าใจความจริงของชีวิต เมื่อฝึกเช่นนี้ทุกวัน จิตก็จะคุ้นกับความสงบและความดี และเมื่อถึงวาระสุดท้าย จิตสุดท้ายก็จะผ่องใส สงบ และพาเราไปสู่สุคติอย่างแน่นอน เมื่อจิตสุดท้ายมาถึง ในวาระสุดท้ายเราไม่อาจเลือกได้ว่าลมหายใจจะสิ้นเมื่อไหร่ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจิตที่สิ้นลมจะเป็นจิตแบบไหน หากเป็นจิตที่ผ่องใสก็เหมือนเดินเข้าสู่แสงสว่าง แต่หากเป็นจิตที่เศร้าหมองก็เหมือนตกสู่ความมืดมิด ผู้มีปัญญาจะไม่รอให้ความตายมาเตือน แต่จะใช้ทุกลมหายใจเป็นการฝึก เพื่อให้ทุกวันคือการเตรียมจิตสุดท้าย ทุกชีวิตมีจุดเริ่มต้น และทุกชีวิตก็ต้องมีจุดจบ แต่ในสายตาของพระพุทธศาสนา จุดจบของชีวิตทางกายไม่ใช่จุดจบของจิต จิตยังคงทำงานต่อไปตามเหตุปัจจัย จนกว่าจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อร่างกายแตกดับก็คือ จิตสุดท้าย ดวงจิตที่รับรู้อารมณ์สุดท้ายก่อนจะขาดจากร่าง หลายคนเข้าใจว่าจิตสุดท้ายคือสิ่งที่เกิดขึ้นฉับพลัน ไม่มีอะไรควบคุมได้ แต่จริงๆ แล้ว จิตสุดท้ายคือผลสรุปของชีวิตทั้งชีวิตที่เราสั่งสมมา เหมือนน้ำฝนที่ไหลรวมเป็นสายธารใหญ่ ทุกหยดของการกระทำ ความคิด ความรู้สึกที่เคยมี มันหล่อหลอมจนเป็นทิศทางของจิตในวาระสุดท้าย จิตสุดท้ายเกิดขึ้นอย่างไร ตามหลักพระอภิธรรม จิตของเรามีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเหมือนกระแสไฟฟ้า แต่ละขณะจิตดับไปก็เกิดใหม่อยู่เสมอ ขณะที่ร่างกายใกล้สิ้นสุด สังขารอ่อนแรง ลมหายใจแผ่วเบา จิตก็ยังทำงานจนถึงขณะสุดท้าย ขณะนั้นเรียกว่า มรณจิต หรือจิตสุดท้าย มรณจิตเป็นเหมือนสะพานเชื่อมจากภพนี้ไปสู่ภพใหม่ อารมณ์ที่จิตกำหนดในช่วงนี้จะมีอำนาจมหาศาล ชี้ทางให้จิตต่อเนื่องไปในภพที่สอดคล้องกับสภาพจิตนั้น เช่น ถ้าจิตผ่องใส มีศรัทธา มีสติในคุณความดี จิตก็จะโน้มไปสู่สุคติ ถ้าจิตเศร้าหมอง เต็มไปด้วยความกลัว ความโกรธ ความยึดติด จิตก็จะโน้มไปสู่ภพที่ไม่ดี นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าจึงย้ำให้เราฝึกสติ ศีล สมาธิ ปัญญาตลอดชีวิต เพื่อให้จิตสุดท้ายเป็นไปในทางที่ดี อารมณ์ของจิตสุดท้าย เมื่อจิตสุดท้ายมาถึง ร่างกายจะค่อยๆปิดระบบลง แต่จิตยังรับรู้อารมณ์ได้อยู่ ซึ่งอารมณ์ที่จิตจะน้อมไปในขณะนั้นมี3ประเภทใหญ่ๆ ตามที่คัมภีร์กล่าวไว้คือ กัมมารมณ์ อารมณ์ของกรรม คือจิตนึกถึงกรรมดีหรือกรรมชั่วที่ทำไว้ เช่น เคยทำบุญ เคยช่วยเหลือผู้อื่น หรือเคยทำร้ายใคร กัมมนิมิตารมณ์สัญลักษณ์ของกรรม เช่น ภาพวัด ภาพพระ ภาพสัตว์ที่เคยฆ่า อุปกรณ์ที่เคยใช้ทำบุญหรือทำบาป คติคันระนิมิตารมณ์สัญลักษณ์ของภพภูมิที่จะไป เช่น ภาพทุ่งดอกไม้ ภาพสถานที่สวยงาม หรือภาพน่ากลัว สถานที่มืดมน จิตจะไปยึดอารมณ์ใดขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำและนึกคิดจนเคยชินมาตลอดชีวิต ทำไมช่วงนี้จึงมีพลังมาก ขณะจิตสุดท้ายเปรียบเหมือนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของทางแยกใหญ่ ในช่วงนี้จิตจะมีกำลังของกรรมทั้งหลายที่เคยทำมาหล่อหลอมอย่างเข้มข้น อารมณ์ที่ปรากฏจะเป็นเสมือนเข็มทิศที่กำหนดทิศทางของภพหน้า ถ้าเราไม่ฝึกจิตตลอดชีวิต พอถึงเวลานั้นจิตมักจะถูกความกลัว ความกังวล ความยึดติดดึงลงไป จนเศร้าหมอง แต่ถ้าเราฝึกจิตให้รู้จักสติ สมาธิ เมตตา ปัญญา พอถึงวาระสุดท้าย จิตจะไม่ตกใจ มันจะสงบและเบา พร้อมจะไปสู่ภพใหม่ที่ดี ภาวะของผู้ฝึกจิตดี สำหรับผู้ที่ฝึกจิตมาตลอดชีวิต การตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เพราะเขามีสติรู้เท่าทันทุกอย่าง เห็นการตายเป็นเพียงการเปลี่ยนภพเหมือนคนย้ายบ้าน จิตจะไม่ดิ้นรน ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เกาะเกี่ยวใครหรืออะไร เขาจะสามารถระลึกถึงสิ่งดีๆได้ เช่น พระพุทธเจ้า คำสอน ความดีที่ตนเองทำมา จิตสุดท้ายจึงผ่องใส เหมือนแสงเทียนที่ดับอย่างสงบ ความหมายลึกซึ้งของจิตสุดท้าย แท้จริงแล้ว จิตสุดท้ายเป็นเหมือนกระจกสะท้อนคุณภาพชีวิตทั้งหมดของเรา ถ้าเราหยาบคายทั้งชีวิต จิตสุดท้ายก็จะหยาบ ถ้าเราสุภาพ อ่อนโยน มีสติ จิตสุดท้ายก็จะเป็นเช่นนั้น ไม่ใช่เพียงการเตรียมตัวช่วงท้ายของชีวิต แต่คือการใช้ชีวิตทั้งชีวิตอย่างมีคุณภาพ ทุกวันทุกลมหายใจจึงเป็นการซ้อมให้จิตสุดท้ายพร้อม เพราะเราไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ เมื่อจิตสุดท้ายมาถึง ร่างกายหยุดทำงาน แต่จิตยังมีอำนาจรับรู้อารมณ์ อารมณ์ที่จิตรับจะกำหนดภพหน้า สิ่งที่เราทำ คิด และเป็นมาตลอดชีวิต จะผลักดันจิตสุดท้าย ผู้ที่ฝึกสติ ศีล สมาธิ ปัญญา เมตตา จะมีจิตสุดท้ายที่สงบ ผ่องใส และปลอดภัย การเตรียมจิตสุดท้ายจึงไม่ใช่รอวันตาย แต่คือการใช้ชีวิตทุกวันให้มีสติ มีคุณธรรม เพื่อให้จิตสุดท้ายของเรากลายเป็นผู้ชี้ทางที่สว่าง ไม่ใช่ผู้พาเราลงสู่ความมืด สรุป ความตายเป็นสิ่งที่แน่นอน แต่เวลาแห่งความตายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน จิตสุดท้ายเป็นผู้ชี้ทางหลังความตายว่าจะไปสู่ภพภูมิใด จิตสุดท้ายจะเป็นเช่นไร ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนในชีวิตประจำวัน ผู้ไม่ประมาทยอมใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีสติ รู้จักสร้างกุศล ปล่อยวางและทำจิตให้ผ่องใส สุดท้ายนี้ขอให้เราไม่เพียงแต่เตรียมร่างกายให้พร้อม แต่ขอให้เราเตรียมจิตให้พร้อมเสมอ เพราะเมื่อวาระสุดท้ายมาถึง จิตนั้นแหละจะเป็นผู้ชี้ทางหลังความตาย